ตะเดงสวัสดีทุกคนพบกับช่อง Journey June เหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาทำโกกสีผมกันหลังจากที่คลิปที่แล้วใช่ไหมที่เราโกกที่เราไปทำผมมาแล้วสีมันเสียใช่ไหมวันนี้เราก็เลยจะมาเติมสีผมกันด้วยตัวนี้เลย Liese โฟมครีมเปลี่ยนสีผมนี่เราจะทำเป็นสีน้ำตาลอ่อนชมพูเบอร์รี่ เพราะว่าสีนี้ใช่ไหมนี่สีนี้เลยสวยมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะตรงปกไหมหรือว่าแบบจะอ่อนไหมเพราะว่าเราเนี่ยฟอกมา3 ครั้งแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะได้สีประมาณไหนกันเนาะแล้วก็คือที่เราเลือกสีเนี้ยสีชมพูเพราะว่าเราชอบสีชมพูและอีกอย่างก็คือหมอดูอะบอกว่าเราอะเข้ากับสีชมพูเป็นสีมงคลอ่ะเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะมงคลจริงไหมเดี๋ยวจะมารีวิวกันว่าหลังโกกผมเนี่ยจะปังจริงเปล่า นั่นแหละนะนี่เป็นสีนี้เลยเดี๋ยวไปดูกันไปกันเลย นี่เราก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วทุกคนเพราะว่ามันกันเลยเนาะเดี๋ยวเสื้อสีฟ้าตัวนั้นเราจะเลอะเนาะเพราะสีมันอ่อนอันนี้เราก็จะมาแกะทำกันแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเรียกลูกสมุนของเรามาช่วยในการทำนะคะเตรง ก็คือเป็นพี่น้องของเราเองแจ๊บจูน สาลิน <laughs> นี่เราก็จะมาแกะกันเคยกบผมมาก่อนปะเนี่ย
เคย
เคยทำให้สาวที่ไหนหรือเปล่า นี่เลยตัวนี้นี่ถือไว้นะเดี๋ยวจะสอนทำผมนี่เนี่ยเขาก็จะมีสีให้ดูอยู่นะ เราน่าจะเป็นสีที่อ่อนที่สุดก็คือสีนี้แล้วก็เราจะมานี่อันนี้ก็คือสีผมส่วนอันนี้ก็คือน้ำยาโฟมของเขาเอานี่ถือไว้ก่อนนะ และอันเนี้ยก็จะเป็นครีมนวดนะอันนี้คือครีมนวดให้ ใช้หลังฟอกเสร็จเพราะผมจะนุ่มมากเราโคตรชอบเลยเนี่ยวางไว้ก่อน แล้วอันนี้ก็คือแบบเอกสารในการแบบ คำอธิบายต่างๆนานาซึ่งเราก็นั่นแหละเราก็เคยอ่านมาแล้วนะทุกคนเราเคยโกกมาแล้วนี่แล้วนอกจากนี้คือเขาก็มีนี่ให้ด้วยถุงมือในการโกกผมอย่างแรกเลยเธอใส่ถุงมือก่อนเลยนี่ปึ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำยาให้เธอก็คือเราจะเทนี่ใส่ลงไปในนี้แต่ว่าจริงๆเขาบอกว่าห้ามเกิดฟองนะทุกคน แต่เมื่อกี้คือเราเล่นกันจนมันเป็นฟองหนาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ นี่ถือไว้แล้วก็อันนี้ก็คือสีของเรา เทลงขวดอย่างช้าๆสอนทำ เทลงขวดไปนี่ <laughs> แล้วก็ปิดฝานี่ฝาก่อน หลังจากนั้นเขย่ากับด้าน แต่คือเราก็ไม่ได้โกกผมเป็นขนาดนั้นนะทุกคนคือปกติเราโกกผมค่อนข้างแย่เลยแบบปกติเราโบ๊ะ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 แหละ
ทำไรอ่ะ
เราแบบไม่ได้แบ่งเป็นช่อๆอะไรเสร็จแล้วเธอก็เทนี้ใส่มือ นี่อย่างนี้ อ้าว มันเทยังไงอะ
ต้องมี
อ๋อใช่ใช่ <laughs> ลืม
ยังไงต่อ
ปกติก็กกเองนะกกบ่อย ลืมเฉยนี่ทุกคนอันนี้ให้ดูฟอง นี่จะรอดไหมทุกคนอ่ะแล้วเธอก็ค่อยๆไล่ไป ไล่
ไล่ไปใส่หัวเลยเหรอ
อย่าโดนตานะเว้ยอย่าห้ามหก ทำดีๆค่อยๆทำนะอย่าทำโดนตาเด็ดขาดเลย รูปหัวอย่างนี้เดี๋ยวก็หลับหรอก
20 minutes later.
นี่ก็ครบ 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำล้างผมกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคน ไปกัน หลังจากที่เรานั่งหมักผมไปเสร็จแล้ว แล้วก็นี่คืออีกวันหนึ่งนะ เพราะเรารอแสงตอนเช้า เพราะว่าเราทำตอนเย็น นี่สีที่ได้เป็นไง เดินแดดแล้วมันก็จะแบบเป็นชมพูนิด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 อันนี้ก็เราใช้ไปแค่กล่องเดียวนะ ก็ประมาณ 200 กว่าบาท ซื้อได้ที่วัตสันเลยทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแต่ว่ามีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ เราควรเอาอะไรมาห่อตัวด้วย เพราะว่าไม่งั้นมันจะเลอะ แล้วก็ปูหนังสือพิมพ์ไว้ที่พื้นก็ได้ มันจะได้ไม่เลอะมาก แล้วก็หวีผมให้ดีๆก่อน เพราะไม่งั้นมันจะกระดำกระดังเหมือนเรา ไปละ บ๊ายบาย